รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น เคน by MEA
ในอดีตเนี่ยเราปลูกผักเชิงเดี่ยว แล้วมันก็ประสบปัญหาทำให้ล้นตลาดเลย มีปัญหาเรื่องราคา เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตร คือพอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน ด้วยความรู้คู่คุณธรรม เช่น ปลูกพืชที่หลากหลาย กระจายความเสี่ยงออกไป เราปลูกผักบุ้งกวางตุ้ง ผักขมคะน้า แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็ประยุกต์ในการกำจัดศัตรูพืช โดยหันมาใช้สารชีวพันธุ์ทำให้เราลดต้นทุนการผลิต และทำให้ผลผลิตเนี่ยดีขึ้นด้วย แล้วก็สภาพแวดล้อม แล้วก็ตัวของเกษตรกรเองเนี่ยปลอดภัยทำให้เกษตรกรในกลุ่มของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Mega Trend Mass Media ค่ะ รายการดีๆที่ไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรืออาจจะเป็นกระแสโลกใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน รายการของเราก็จะไปเกาะติดนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทางททบ 5 เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.ทุกๆวันอาทิตย์กับดิฉันไลลาอินทรผลค่ะ ในช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากกองอาสารักษาดินแดนมาฝากกันค่ะ ทุกวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ซึ่งปีนี้ครบรอบ 70 ปี ซึ่งกองอาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังกึ่งทหารทำหน้าที่รักษาความสงบร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครอง ในการปราบปรามผู้กระทำผิดและการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญ รวมถึงเป็นกองกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกำลังทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและในยามศึกสงครามผู้ชมคะเริ่มต้นเปิดรายการจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบทบาทภารกิจสำคัญของกรมการปกครอง ในการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดสงขลาไปติดตามชมกันเลยค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ในพื้นที่จังหวัดสงขลา โดยนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการปกครอง พร้อมคณะผู้บริหาร และอธิบดีกรมต่างๆ ในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลา ณ วัดนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา พร้อมติดตามการดำเนินงานตลาดนัดแก้หนี้ตามที่รัฐบาลมีนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ปี 2566
เราต้องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในส่วนที่มีการข่มเหงมีการข่มขู่มีการเอาเปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหนี้หรือลูกหนี้เราแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบคือแก้ไขปัญหาไม่ให้มีการคุกคามทำร้ายร่างกายเรื่องเอาเปรียบด้วยเอาเปรียบคืออะไรคิดดอกเบี้ย20%ต่อวันอย่างนี้ไม่ได้ท่านนายอำเภอทั้งหลายต้องขอความกรุณาจริงว่าถ้าเขาไม่ทำตามนี้ไม่ยกหนี้ก็ต้องได้ดำเนินการในเรื่องของภาษีเพราะฉะนั้นอันนี้คือการช่วยเหลือแก้ไขให้ปัญหานะครับหนี้นอกระบบมันหมดไป
จังหวัดสงขลาได้นำนโยบายของรัฐบาลในการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพล กรณีการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบไปสู่การปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โดยได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับบุคลากรฝ่ายปกครอง ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เปิดพื้นที่ให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้ร่วมกันเจรจาไกล่เกลี่ย โดยมีธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. มาให้ความช่วยเหลือลูกหนี้และเจ้าหนี้ และมีอัยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ยุติธรรมจังหวัด ให้คำปรึกษาข้อกฎหมายแก่ประชาชน มุ่งแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน
โครงการตลาดนัดแก้หนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีของรัฐบาลนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้ที่เป็นหนี้นอกระบบอะค่ะ เหมือนเป็นการให้ชีวิตใหม่เขาในการที่สามารถไปหาแหล่งเงินกู้ให้เขาโดยการที่เราให้อาชีพเสริมทำให้ลูกหนี้ที่เป็นชาวบ้านทั่วไปมีความหวังขึ้น ผลตอบรับในช่วงแรกก็ถือว่าดีค่ะ ประชาชนก็มาลงทะเบียนกันในส่วนของอำเภอจะนะนะคะ ตอนนี้ 282 คน แล้วก็ได้แก้ไขปัญหาไปแล้วประมาณ 62 รายค่ะ ก็สำเร็จประมาณ 45 รายค่ะ
ค่ะก็มองว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ เหมือนเขาก็จะมีส่วนช่วยของในส่วนของลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้ด้วยเหมือนเราก็ได้เงินในส่วนของเราคืนแล้วเขาก็ได้ปลดหนี้ของเขาด้วย
ก็เข้ามาก็รู้สึกว่าเขาก็แนะนำในการที่จะได้แก้หนี้แล้วก็หาธนาคารที่เราสามารถกู้เงินเพื่อมาให้เจ้าหนี้ได้อะค่ะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นค่ะ
พื้นที่เข้มแข็ง ประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการสำรวจวิจัยพัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานโดยมีนายพานุมาตรลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพลโทอภิชาติชัยดาเจ้ากรมการพลังงานทหารศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารลงนามร่วมกันณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแนวทางการดำเนินงานโครงการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานด้านเทคโนโลยีที่เหมาะสมมีประสิทธิภาพสูงทั้งนี้ PEA พร้อมสนับสนุนทั้งในด้านการให้ความรู้ในหลักวิชาการการสำรวจออกแบบและนำเสนอโครงการตลอดจนการให้บริการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและ PEA บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกันต่อไป
ผมภูมิใจที่ได้มาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หรือที่ใครๆเรียกว่าสมาชิกอส และนี่คือภารกิจของกองอาสารักษาดินแดน
ยังไม่อนุญาตให้ใครออกจากสถานที่นี้นะครับอยู่กับที่ครับ กลับไปยังโต๊ะของตนเองนะครับ
เราคือหน่วยกำลังของกระทรวงมหาดไทย เราคือกองอาสารักษาดินแดน
10 กุมภาพันธ์ วันกองอาสารักษาดินแดน
Hey, this is PJ. Give me some suggestion on Thai food in 7-Eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
พร้อมลองรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
7-Eleven.
กองอาสารักษาดินแดนเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ในภาวะปกติทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายใน ในภาวะไม่ปกติหรือยามสงครามทำหน้าที่สนับสนุนกำลังรบหลังปฏิบัติภารกิจพิทักษ์พื้นที่เขตหลังในฐานะกำลังสำรองประเภทกำลังกึ่งทหาร 10 กุมภาพันธ์วันกองอาสารักษาดินแดน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากกองอาสารักษาดินแดนมาฝากกันค่ะทุกวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนซึ่งปีนี้ครบรอบ 70 ปีซึ่งกองอาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังกึ่งทหารทำหน้าที่รักษาความสงบร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองในการปราบปรามผู้กระทำผิดและการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญรวมถึงเป็นกองกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกำลังทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและในยามศึกสงครามเอาละค่ะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงของฟ้าทลายโจรซึ่งเป็นช่วงเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่าขิงมีประโยชน์อย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ฟ้าทลายโจรนะคะช่วงพิเศษที่นำคุณค่าของสมุนไพรไทยมาฝากทุกท่านเป็นประจำเลยทีเดียวนะคะวันนี้เปิดไปในตู้เย็นจะเห็นสารพัดผักและที่ขาดไม่ได้ทุกครัวเรือนค่ะคุณแก้วจะต้องมีแตนแตนแตนขิง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขิงเอ๊ะขิงกันหรือเปล่า
ขิงแปลว่าอะไรคะ
ขิงก็คือนะคะสมุนไพรไทยที่อยู่ใกล้ตัวและวันนี้ก่อนจะรู้สรรพคุณของขิงอันเป็นประโยชน์อย่างไรแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดถูกใจเมื่อทุกคลิปอัพใหม่ๆจะมีการแจ้งเตือนทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะเอาละค่ะหมอแก้วคะวันนี้นะคะขิงเนี่ยนะคะมีประโยชน์และสรรพคุณยังไงบ้างคะ
ขิงมีสรรพคุณก็คือเป็นยารสเผ็ดร้อนค่ะช่วยบรรเทาอาการแก้ลมวิงเวียนศีรษะแก้เมา เมาอะไรบ้างล่ะเมารถเมาเรือเมาค้างได้
เมาค้างได้แก้แห้งนะคะ
ค่ะ
ไอ้แก้แห้งที่ว่าเนี่ยจะต้องทานก่อนดื่มหรือดื่มก่อนทาน
โอ้คุณจะแห้งได้คุณก็ต้องดื่มก่อนสิคะ
ต้องดื่มก่อนนะคะ
หมายถึงดื่มแอลกอฮอล์ก่อน
ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยทานขิงตามนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าขิงเนี่ย รสเผ็ดร้อนของขิงช่วยบรรเทาอาการเมารถเมาเรือเมาค้างเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรือรู้สึกแห้งหรือรู้สึกว่าเราวิงเวียนศีรษะทานอาหารไม่ได้คลื่นไส้อาเจียนเราก็สามารถทานน้ำขิงหลังจากที่เรามีอาการเหล่านั้นได้ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะขิงเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการทำให้หลับสนิทหลับง่ายคลายกังวลนะคะเพราะว่าขิงจะมีตัวช่วยในการขับลมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เลือดลมภายในนั้นระบายได้เป็นอย่างดีแต่ทำไมบางครั้งเนี่ยแม่ลูกอ่อนจะต้องมีไก่ผัดพริกขิงให้รับประทานเพราะอะไรคะ
ค่ะ เพราะว่าขิงเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้มีน้ำนม
อือฮึ
คนโบราณก็อาจจะให้น้ำนมลูกในกรณีที่เป็นแม่ลูกอ่อนนะเพราะฉะนั้นใช้ขิงผัดไก่ผัดหมูผัดอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้แม่ลูกอ่อนเนี่ยกินแล้วก็มีน้ำนมดีขึ้นค่ะเรียกว่าเป็นยาประสะน้ำนมก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเคล็ดไม่ลับของคนไทยมีสมุนไพรดีๆติดบ้านไม่ว่าจะเป็นขิงไม่ว่าจะเป็นกระเพราหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่จะให้ดีนอกจากติดบ้านเอาไว้แล้วควรจะต้องติดครัวเรือนติดข้างบ้านก็คือปลูกเอาไว้ใกล้ตัวจะเป็นตัวช่วยทำให้บ้านของเรานั้นมีสมุนไพรแล้วก็ทานแทนยาได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ
นายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2566 โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมผู้บริหารขึ้นรับรางวัลณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานครโดยในปีนี้ PEA ได้รับรางวัล 3 ประเภท ดังนี้ รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจดิจิทัล รางวัลบริการดีเด่น และรางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านนวัตกรรม ประเภทชมเชย 6 ปีซ้อน สำหรับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นกำลังใจให้รัฐวิสาหกิจทุกแห่งที่มีส่วนในการพัฒนาประเทศ ซึ่งปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิดรัฐวิสาหกิจสร้างสรรค์พลังไทยสู่สากล โดยมีเกณฑ์การพิจารณารางวัลแต่ละประเภทที่สะท้อนผลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจที่โดดเด่นในแต่ละด้าน ส่งเสริมให้รัฐวิสาหกิจมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป
เป็นความภาคภูมิใจของผู้บริหารเพื่อนพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2566 จำนวนถึง 3 รางวัล เป็นการบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พัฒนาองค์กรเข้าสู่องค์กรแบบดิจิทัลตอบสนองทุกความต้องการของผู้ใช้ไฟในพื้นที่ครับ
Hey, this is PJ. Give me some suggestion on Thai food in 7-Eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
ผมลองรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
7-Eleven.
หนีสุดฤทธิ์เลย
เราพร้อมดูแลทุกสุขของประชาชน 10 กุมภาพันธ์ วันกองอาสารักษาดินแดน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากกองอาสารักษาดินแดนมาฝากกันค่ะทุกวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนซึ่งปีนี้ครบรอบ 70 ปีซึ่งกองอาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังกึ่งทหารทำหน้าที่รักษาความสงบร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองในการปราบปรามผู้กระทำผิดและการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญรวมถึงเป็นกองกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกำลังทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและในยามศึกสงครามเอาละค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่สามพรานนครปฐมไปดูวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรที่ยึดหลักของ BCG ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเขามีความสุขกับการดำเนินชีวิตแล้วก็การยึดหลักของ BCG โมเดลมากอยากให้ทุกท่านไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ ผู้ชมคะช่วงชีวิตดีๆเราได้เริ่มต้นจากแนวคิดถึงการจัดระเบียบโลกของ UN นะคะซึ่งจะมีการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็มุ่งเน้นกำจัดความยากจนแล้วก็มีแผนพัฒนาอื่นๆอีก 17 ด้านด้วยกันนะคะหนึ่งใน 17 ด้านวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับประธานศูนย์เรียนรู้บ้านหัวอ่าวสามพรานนครปฐมซึ่งสร้างการผลิตสร้างการบริโภคเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมวันนี้เราจะไปพบกับเธอนะคะก็คือพี่ประหยัดปานเจริญนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นต้องถามนะคะทางด้านพี่ประหยัดนะคะว่าเริ่มต้นเนี่ยเอาเรื่องของ BCG นะคะมาจับในด้านของงานการเกษตรของเราได้ยังไงบ้าง
ทีแรกเราก็ไม่ได้มีองค์ความรู้เนาะเราก็ทำไปตามความคิดของเรา แต่ว่าพอเราทำไปแล้วเมื่อมีหน่วยงานเข้ามาคุยกับเราเนี่ยเราถึงรู้ว่าเราทำในเรื่องของระบบ BCG โดยเฉพาะผลผลิตที่เราปลูกนะคะเราก็คิดไปเรื่อยๆนะคะทำไปทีละอย่างเหมือนเราปลูกฝรั่งเวลาเราส่งฝรั่งขายเขาก็จะซื้อแต่ลูกสวยๆใช่ไหมคะพอไม่สวยเนี่ยเราต้องมาแปรรูปเป็นน้ำฝรั่งส่วนใบเราก็มาทำเป็นชาใบฝรั่งแล้วก็ไปทำยาดมใบฝรั่งอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ นี่คือการใช้ทุกอย่างให้เกิดมูลค่าเพิ่มจนได้รับรางวัลอะไรบ้างคะ
ใช่ ได้รับรางวัลชุมชนอุดมสุขดีเด่นระดับเขตนะคะในเรื่องของระบบ
ค่ะ
BCG ที่เราได้รางวัลมานะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาถึงวันนี้เวลาเราผลิตผลผลิตเนี่ยต้องมีมาตรฐานรองรับทุกตัวเรามีมาตรฐานรองรับแล้วเนี่ยเราสามารถต่อรองราคากับเขาได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ หนึ่งต้นที่ว่านี้นะคะที่บอกว่าได้นำหลัก BCG มาจับเนี่ยผลจำหน่ายนะคะและนอกจากนี้เนี่ยที่จะสร้างรายได้ก็คือทำอะไรบ้าง
เราก็จะมาแปรรูปเป็นน้ำอย่างใบเนี่ยผลิตเป็นชาใบฝรั่งก็โดยที่เอาไปอบแล้วก็บดเอาไปชงน้ำดื่มแล้วก็ส่วนถ้าใบแก่กว่านี้เราก็นำไปทำยาดมใบฝรั่งเอาไปตากแดดก่อนแล้วเราก็ไปเข้าตู้อบความร้อนนะคะอบให้กรอบเลย
ค่ะ
แล้วก็มาบดโดยมีส่วนผสมของสมุนไพรมันจะทำให้สดชื่น
และนอกจากนี้เนี่ยที่จะสร้างรายได้ก็คือทำอะไรบ้าง
ขายต้นพันธุ์ค่ะ
อุ้ยขายต้นพันธุ์อีกด้วยนะคะ
ค่ะต้นละ20 บาท
เรียกว่าเป็นมูลค่าทั้งหมดวันนี้ต้องขอขอบคุณต้นแบบดีๆของเราศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวสามพรานนครปฐมพี่ประหยัดปานเจริญที่มาให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปรับปรุงระบบจำหน่ายเป็นเคเบิลใต้ดินบริเวณสี่แยกวัดคูหาสวรรค์จังหวัดพิษณุโลกภายใต้โครงการ1จังหวัด1ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีถอนเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นสุดท้ายมีดร.มงคลตรีกิจจานนท์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมในพิธีโดย PEA ได้ดำเนินการปรับปรุงระบบจำหน่ายเหนือดินเป็นระบบเคเบิลใต้ดินบริเวณสี่แยกวัดคูหาสวรรค์ระยะทางรวมทั้งหมด 625 เมตรเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์เกิดทัศนียภาพที่สวยงามทันสมัยส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดนอกจากนี้ยังมีแผนการดำเนินการปรับปรุงระบบจำหน่ายเป็นเคเบิลใต้ดินในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกรวมระยะทาง 3 กิโลเมตรได้แก่ถนนบรมไตรโลกนาถถนนพุทธบูชา ถนนพญาลิไทย ถนนเอกาทศรส และถนนมหาธรรมราชาอีกด้วย
การไฟฟ้าภูมิภาคนะครับร่วมกับจังหวัดพิษณุโลกดำเนินโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติ 74 จังหวัดนะครับดำเนินการนำสายไฟฟ้าจากระบบจำหน่ายเหนือดินนะครับเป็นระบบเคเบิลใต้ดิน ซึ่งวันนี้ก็จะมีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าต้นสุดท้าย ซึ่งจะทำให้ภูมิทัศน์ของจังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดที่สวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับทำให้ประชาชนมีความปลอดภัยในการสัญจรด้วยครับ
คุณเยาวเรศชินวัตรจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีสืบชะตาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ 6 รอบณศาลาปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สภาวัดพิชยญาติการามวรวิหารซึ่งภายในงานได้นิมนต์พระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมทั้งทำพิธีสืบชะตาตามความเชื่อทางภาคเหนืออีกด้วย ภายในงานคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมาร่วมแสดงความยินดีนอกจากนี้ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุทินคลังแสงและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางพวงเพชรชุนละเอียดดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญประธานแม่บ้านมหาดไทยพร้อมทั้งเหล่าผู้นำสตรีมาร่วมงานอย่างอบอุ่น
ผู้ชมคะทุกวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนทางรายการของเราขอเป็นกำลังใจให้เหล่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกนายในการเสียสละต่อการปฏิบัติหน้าที่และร่วมรำลึกถึงวีรกรรมในความกล้าหาญที่ได้สละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติให้คงอยู่จวบจนทุกวันนี้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ Triple M Magazine on Air เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ